สวัสดีครับผม พอกันตอนเช้าๆครับ ประมาณ7 โมงกว่าๆครับผม สายออกกาครับผมเมื่อนี้สายออกกะ เลย พาพี่น้องมา เลาะครับวันนี้แต่ว่าบ่เลาะไก่ครับผมเลาะ หลังงานครับผม ว่าสิ มีโปรแกรมวันอาทิตย์พุ่นครับผม เพราะว่า เดี๋ยวนี้เขากะได้ครับผม วันอาทิตย์ก็สิได้ ขึ้นมาเปลี่ยน สลิงครับผมเปลี่ยนสลิงบ่วงแล้วก็เปลี่ยนคันบ่วงครับ อยู่นี่ 1 2 3อยู่นี่4หลังครับผมนี่ อยู่ข้างหน้าทางกว้างกันไปครับผมมี4หลัง4 5กับหลังนี่ครับผมอยู่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นเขาอีกฝั่งครับผมเขาอีกลูกนึง เขาอีกลูกนึงเลยเขาอีกลูกนึงข้างหน้าครับผม มี FC เพิ่นทักเข้ามานะครับเนาะ เพิ่นทักเข้ามาถามกะ ขอบคุณแล้วครับเด้อที่ ทักเข้ามาทาง Facebook ทางผม ขอบคุณแล้วครับผม FC นะครับเนาะ เขาจะเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งทางสป.ลาวครับเนาะ FC พี่น้องทางสป.ลาวขอบคุณหลายผมที่เขามาติดตาม ที่เขามาส้มคลิปนะครับเด้อ ทางสป.ลาวก็ได้ทางพี่น้องทางพุ่นก็ได้ เขาเบิ่งคลิปแล้วก็ เขามากดติดตามผมก็ขอบคุณหลายครับผมว่าจะเป็น เพราะว่าจะอยู่หม่องใดครับผมขอบคุณหลายครับที่เขามา ติดตาม เขามาเบิ่งคลิปผมเนาะ วันนี้เพิ่นได้ถามเขามาครับเพิ่นถามเขามาว่า ไอ้ เขาที่ผมโรงงานที่ผมอยู่หรือเขาที่ผมอยู่เนี่ย มันใหญ่ส่ำใดกว้างส่ำใดคือมีสัตว์ป่าหลาย มื้อนี้ผมก็เลย สิพาให้เบิ่งคร่าวๆผม คันสิย่างเลาะก็3 มื้อก็บ่ทั่วครับผมเขามันลูกไง ก็สิพาเบิ่งรอบนอกครับพาเบิ่งรอบนอก คันสิย่าง2 มื้อก็บ่ทั่วครับผมมันไกลมันกว้างแล้วก็กว้างสูง ยาวครับผม ขอบคุณครับเด้อขอบคุณ FC ที่เขามาติดตามครับผมที่เขาเบิ่งคลิปแล้วก็มากดติดตาม ว่าสิอยู่หม่องใดครับผม ขอบคุณหลายครับไปครับผม บอกลายอย่างครับผมมันสวย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อน ฝั่งทางล่างตีนเขาครับผม ฝั่งนี้ก่อน ไปครับผม เอาครับผม นี่ครับเริ่มจากหมองนี้ครับผม มันเป็น สวนผักของเกาหลีครับผมเนี่ย น้ำขางสวนนี่ เพิ่นว่างกับดักครับผมกับดักเกาหลีผมบ่กล้าเข้าไปเนาะครับเนาะ มันเป็นกับดักเหยียบคือยังเขียวเลยครับผมมันเป็นอ้าปากเนาะเป็นแบบผมไม่รู้นะเป็นอะไร ไอ้มันบอกว่าเถอะครับผม มันเป็นกับดักแบบ ของฝรั่งครับผมของพวกฝรั่งเขาดักสัตว์ครับผมคือกันถือขาคือหักเลยนะครับผมว่ากล้าย่างไปเนาะตามตีนเขาครับมันจะมีบ่อน้ำน้อยๆอย่างบ่อหนึ่งครับผมอยู่ในเขาน่ะ มองกันมันเป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำน้อยๆครับผมแล้วพวกฟานพวกกวางพวกเก้งพวกหมูป่ามันลงมากินน้ำครับ แล้วคนเกาหลีเพิ่นมาดักไว้ พุ่นครับเขาลงนึง แล้วก็เป็นป่าไผ่กันน่ะป่าไผ่นั่นก็หม่องหมูกันไอ้ห้อยหมูลงมาหลายครับผมห้อยหมูห้อยกวางห้อยฟานลงมาครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เขาฟังครับผมนี่ คือมันมาจดโรงงานครับข้างหลังเป็นโรงงาน นะครับผมข้างหลังเป็นโรงงาน นี่ครับ คุณครับเขาลงหนึ่ง แล้วก็อีกลงหนึ่งครับผมแล้วก็มาอีกลงหนึ่งครับผม แล้วก็มาอีกหมองนี้ครับผม แล้วก็พูนครับผมยาวครับผมครับ จากเขาลงนี่ไป ผมครับยาวพอดพูนครับเสาไฟฟ้าไก่พูน นะครับ บัดนี้ ถามว่าสัตว์ป่ามันหลายมันหลายเลยครับสัตว์ป่าอยู่นี่ แล้วก็ผมจะเริ่มจากไปเนาะ นี่คือทางขึ้นไปโรงงานผม อันนี้โรงงานอีกโรงงานนึงครับผม นี่โรงงานผม จุดเป็นโรงงานสุดท้ายครับผมอยู่เทิงเขาเลย มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ นี่คือ อีกด้านหนึ่งด้านหลังอันนี้ด้านหลังโรงงานอีกฝั่งหนึ่งครับผม นี่ครับเป็นทางขึ้นไป หมองนี้เป็นสวนของเกาหลีครับผมเพิ่นขั้นมาถางเนาะ ปีที่แล้วมาถางมันสีมันบ่หกปานนี้นะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิ พายางไปเรื่อยๆขั้นสิพาเขาไปในป่าไปเลาะบางในป่ามันคงสิบ่ทั่วครับผมเอาคร่าวๆก่อนนะครับเนาะ FC ใครเห็นก็ได้ แล้วก็นี่ครับผมใส่บ่วงมันนี่อีกซองหลังครับผมนี่ ครับเดี๋ยวนี้มีอีกซองหลัง ไอเป็นบ่วงคัดข้อซองหลัง แล้วก็เข้าไปข้างในอีกเดี๋ยวครับผมแป๊บนึง นี่นะครับทางเข้าไปโรงงาน นี่ครับโรงงานผม เบิ่งมาครับเนี่ย นี่นะครับโรงงานผม เป็น นี่ครับ เป็นบ่วงเหยียบอยู่นี่หลังนึงครับผม นี่ครับ บ่วงเหยียบอยู่นี่หลังนึง แล้วก็บ่วงหัดข้ออยู่ข้างในอีกหลังนึงครับผม เดี๋ยวผมพาเบิ่ง ทางขึ้นทางลงผมที่ไปยามบ่วงครับเนาะ มันจะมีทางขึ้นทางลงครับ อันนี้อีกเขาอีกฝั่งครับผม ถ้าว่าผมไม่ได้มา ใส่บ่วงไอ้ส่วนที่ผมทายที่แรกเนาะ หม่องส่วนเกาหลีครับผมบ่กล้าทายเพราะผมบ่กล้าใส่บ่วงครับเพราะว่า มันติดบ้านเกาหลีครับผม ถ้าเกิดติด ฟันติดหมูแล้วมันห้องแห้งครับ เพราะผมมันเคยถือทีนึงอยู่เทิงเขามันห้องจนฮอด ขนาดนอนในห้องยังได้ยินเสียงครับผม นี่ครับผม นี่มันจะมาแยกนี่ครับผม ถ้าไปฝั่งนี้ก็เป็นเขาอีกลูกนึงครับผม ถ้าตรงกันไปก็เป็นอีกลูกนึงครับเพราะว่ามันเป็นคลองน้ำนี่ครับผม คลองน้ำฝั่งนี้ แล้วก็ คลองน้ำฝั่งนี้ครับผมข้างหน้านี่ มันเป็นแยกครับเนาะ คันหนาหนาวนี่ผมสิพายางครับคันหนาหนาวเพราะว่าปลามัน ซองสอดหูสอดตา นี่คืออีกฝั่งนึงครับผม นี่ครับคลองน้ำเห็นไหมครับเนี่ยนี่คลองน้ำ ที่มันแบ่งเครื่อง กับอีกฝั่งนึงครับผมนั่นที่ซื้อนั่น เพราะว่า ขนาดหนาวนี่มันแบ่งมันลดครับเนาะ มันเหลียวสอดหูสอดตา มันมาขึ้นช่วงนี้ครับผมช่วงนี้มันเหลียวสอดอันตรายครับ พาขึ้นไม่ได้ ขั้นไปก็ต้องมีหมู่ไปนำครับ นี่ครับผมเป็นคลองน้ำอีกนะครับ มันเป็นเขาแยกเป็นคลองน้ำ ทางมามันเป็นเลยเป็นแยก นี่แหละครับผม TFC ถามมา ว่าสัตว์ป่าเป็นคือลายแท้คือได้หางบ่วงหางหยังนี่แหละครับ ให้เบิ้งนะครับนี่ ตามที่บอกแล้วครับผม เขาฟังพุ่นกับเขามันมีเขาอยู่นี่ มันเป็น จังไงนะครับเป็นคลองน้ำเสาะมันก็เลยเป็นแบ่งเป็นลูกเป็นลูกครับ ถ้าตามจริงก็เป็นเขาผมก็คิดว่าเป็นเขาลูกเดียวกันนะ เสียงกระแตห้องบ่เนาะดังสิ เว้ยเสียงกันกระลอก เอาละครับผม คลิปนี้บ่มีหยังครับผมพา FC มาเบิ่ง ที่ FC เพิ่นขอมาครับเนาะหรือพาเบิ่งครับผม อาจสิไล่ตาได้จักหน่อย ขอบคุณครับเด้อขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ผู้ใดเขาบางทีเราขอบคุณหลายครับผม ผู้ใดเขาบางทีเราขั้นติดกดติดตามก็ฝากกดติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ